สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับพบกับผม KeandeeProgame กันอีกแล้ว เย้ วันนี้เราอยู่กับเกม Speed Run โฟร์ เป็นเป็น part สุดท้ายครับ เราจะมาดูกันนะว่าภารกิจเราจะสำเร็จภายในสาม part หรือเปล่านะครับ เราไปดูกันเลย สาม สอง หนึ่ง เริ่มด่านที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ จะสำเร็จหรือเปล่านี่ก็คือว่าคือว่าหนึ่งคลิปเนี่ยเราจะจุได้ไม่เกินสิบนาทีนะครับถึงจะสำเร็จนะครับ เราตั้งใจว่าเราจะทำ part ละสิบด่านนะมันจะมีทั้งหมดสามสิบด่านนะครับ คือเคลียร์สิบด่านก็คือด่านที่สิบต้องเคลียร์นะครับ เพราะไม่งั้นมันจะเคลียร์แค่เก้าด่านนะครับ เราก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะ ด่านนี้ครับด่านยากนะครับ ด่านนี้ผมเล่นไม่ผ่านบ่อยนะครับ เคยฝึกมาคือ เกมนี้คือผมจะชอบฝึกมาหรือว่าเวลาว่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ จะเล่นบ่อยนะครับ ก็จะเป็นด่านที่ตายค่อนข้างบ่อยเลยนะ จะพูดว่ากากก็พูดได้นะ แต่ว่าอย่าพูดเยอะนะครับ ผมผมรู้สึกละอายแก่ใจเหลือเกิน ครั้งนี้ผมจะพยายามไม่ตายนะครับ เพราะว่าถ้าผมตายมันจะเสียหน้าKeandeeProgame มากๆ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาเลยหรอก เพราะว่าการตายเป็นเรื่องปกติในเกมนี้นะครับ อาจจะพลาดกันได้นะครับ แต่ถ้าเล่นแบบไม่ตายเลยสิ แปลกๆหน่อย เราก็จะเป็นคนที่เก่งเรื่องการปากัวอะไรเงี้ย ต่อไปครับเป็นด่านฤดูใบไม้ผลินะครับ หรือใบไม้ร่วง ผลิหรือร่วงก็ไม่รู้ ผลิครับ ผลิไม่ใช่ร่วง ร่วงมันจะไม่ใช่อย่างนี้ ผลิแต่ต้นแต่ต้นร่วงนะเนี่ย สรุปมันผลิหรือมันร่วง น่าจะเป็นร่วงหรือผลิ ช่างมันเถอะ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยรู้จักไง เพราะว่าผมไม่เคยไปต่างประเทศ แล้วก็ไม่เคยรู้เรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้ว โอ้โห ด่านคริสตัลนะครับ หลุมผิดหลุม ด่านคริสตัลครับ ด่านคริสตัล แสงไฟอันแสงอุโรชวานนะครับ อะไรคืออุโรชวานก็ไม่รู้ พูดไปงั้นแหละครับ เดี๋ยววันที่สิบเก้าผมน่าจะออก ผมน่าจะได้ไปเที่ยวนะครับ แต่ว่าผมคงอัดไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่พร้อมกับการเปิดหน้ากันนะครับ เราจะอาจจะเปิดหน้าตอนสัก คนรู้จักเราได้ก็ประมาณสักหนึ่งร้อย subscribe อะไรเงี้ย ฮึบ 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 ยะ ยะ เคลียร์ด่านที่ยี่สิบห้าครับเราจะไปต่อด่านที่ ยี่สิบหก ยี่สิบหกกันนะฮะ ตายบ้างก็ดีด่านทองคำ ทองคำแท่ง เกมนี้ภารกิจก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เอ้ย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 ขอขอเป็นคำพูดเป็นคำพูดแอะ มันเป็นเรื่องปกติครับที่เราจะตาย <laughs> ทำให้ตายเลยสิแปลก ถ้าทุกคนลองลองหาลองหาภารกิจมาให้ผมทำดูก็ได้นะ แบบภารกิจแบบว่าเล่นเกมนี้ตายได้แค่สามครั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าจะยากมากเลยนะผมพูดเลยว่ายากจริงๆนะถ้าเพราะว่าผมไม่ได้เก่งเรื่องการปากัวอะไรขนาดนั้นนะ ถ้าเกมให้ผมจริง ถ้าเกมให้ผมจริงๆเก่งจริงๆอะให้คุณไปท้าสู้กับผมในคิงพีหรือว่าบอฟูอะไรอย่างงี้ดีกว่านะ แต่คิงพีนี่ผมไม่ค่อยเก่งนะเอ้ยไม่ใช่บอฟูนี่ผมไม่ค่อยเก่งนะครับถึงจะเรียกว่าตันแต่ว่า mastery noob นะครับ mastery น้อยครับ ด่านขนมหวานยามวิกฤตนะฮะ ขนมหวานนะครับ อ่ะตรงนี้ยากไอไอแท่งๆเนี่ยไอศครีมเนี่ยเป็นด่านที่ยากมากผมพูดเลยนะ เอาตรงว่าผมไม่ผ่านด่านนี้หลายรอบมากๆมากกว่าด่านที่แล้วอีกอะ จะจะให้พูดว่าด่านนี้ยากที่สุดก็ไม่แปลก ก็ยังไม่แปลกนะครับ ไอตรงไอศครีมอะยากมากๆ ที่ผ่านได้ก็คือว่าเราเล่นหลายรอบนิดหนึ่งนะ เฮ้ย เฮ้ยครั้งนี้ไม่ตายทุกคนผมแปลกใจ อันนี้แปลกจริงๆนะ สงสัยระวังมากขึ้น นี่ครับด่านก้อนเมฆครับ นะครับมามามา ฮ่า ฮ่า ฮ่าแต่ก็ไม่ใช่เพลงทุกเพลงครับที่มีเนื้อร้องแล้วมันจะไปติดลิขสิทธิ์อ่ะ ฮ่า ภารกิจของเราจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ไหม ฮ่า เคลียร์ด่านที่สิบแปดเข้าสู่ด่านที่ ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้าเป็นด่านเครื่องจักรนะครับเราตอนนี้เราเข้ามาในเครื่องจักรกันแล้วนะครับ ด่านเครื่องจักร อ้า การตายเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับด่าน สำหรับด่านพวกนี้นะ บางทีผมฝึกกับด่านพวกนี้มันนะแบบแบบฝึกแบบ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้ย ผมเดินถอยหลังตกเองเฉยเลย เมื่อกี้เสียงเก้าอี้นะครับเลื่อนอย่าสนใจครับ อ้า เฮ้ย อีกเวลา ทุกคนดูเวลาสิ แย่แล้ว รีบเคลียร์ด่านแล้ว ฮึด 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 มันจะไม่สำเร็จเหรอ ขอร้องสำเร็จเถอะ สำเร็จเถอะ สำเร็จเถอะ ขอร้องนะทุกคน เราจะผ่านด่านนี้ไปด้วยกันนะครับ ฮึด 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 อ่า สำเร็จนะครับ ฮึด ค่อยๆครับ ค่อยๆ ถ้าเราตายนี่เราจะเสียเวลามากเลยนะ ฮึด พาชนชวาสเวเกอร์นะครับ อ่า ทุกคนครับ บัดนี้ เราใกล้สิ้นแล้วครับ เรา เราก็บอกนะครับว่าเราจะไม่ตัดจริงๆนะ ถ้าเราตัดปุ๊บมันจะ มันจะเกินเวลาที่ เราทำภารกิจไว้นะครับ เออ เรายังไม่อยากกดตรงเนี้ย กดตรงเนี้ยปุ๊บมันจะตัดอะ อีกสามนาที เวลาของเราก็จะหมดลง เราจะไม่ยอมให้เวลาของเราหมดลงแน่นอน เราจะเล่นอย่างลูกผู้ชาย เล่นอย่างลูกผู้ชาย ผมจะสู้แบบลูกผู้ชาย คำไหนคำนั้น เราจะเล่นแบบนั้น ค่อยๆไป ไม่ต้องรีบ ค่อยๆไป อย่าเพิ่งตาย ทุกคน ลุ้นไปกับผมด้วย ว่าผมจะทำเวลา ได้ไหม กดแล้วนะ กดแล้วนะ เรารีไม่ได้ ต้องรีบเล่น ด่านที่ เราต้องรีบเคลียร์ด่านนี้ เอ้ย ทุกคนครับ เหลืออีกสองนาที แย่แล้ว คิดไม่ออก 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 อ๋อ เสียเวลา เสียเวลา ฮึบฮึบ ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ มาพร้อมกับ ความบุกไป อย่ายิง ถ้ามันไม่สำเร็จ เราต้องเริ่มอัดใหม่ตั้งแต่ด่านยี่สิบเอ็ด ซึ่งเราจะทำให้มันสำเร็จ เฮ้อสำเร็จแล้ว ด่านสุดท้าย ด่านที่สามสิบ สามสิบ ด่านสุดท้ายแล้วทุกคน ถ้าจบด่านนี้มันจะมีอีกด่านหนึ่งเป็นด่านรับรองนะครับ ซึ่งด่านนั้นเราจะไม่เล่นนะ เพราะมันจะทำให้เราเสียเวลานะครับ ก็จะเป็น buff level นะครับ เพราะเราบอกแค่ว่า สามสิบ ด่านนั้น เราจะเคลียร์แค่สามสิบด่าน เราจะไม่เล่น buff level นะครับ ด่าน buff level นะครับ เราก็จะ เอ้ย เวลา เวลา ทำเวลาครับ ทำเวลา ฮึบฮึบเราต้องระวังระวังครับทุกคนระวังครับมามามา ฮึบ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  ฮึบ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 ใช้เวลาครับเราต้อง บัฟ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  ฮึบฮึบฮึบ ฮึบเราจะผ่านแล้วทุกคนเราจะโอ้ ตอนแรกคิดว่าเราจะผ่านแล้วแต่ก็ ผ่านแล้วฮึบ อ่าทุกคนตอนนี้เราสาเราสามารถทำสำเร็จทั้งสามสิบด่านแล้วนะคะทุกคน เย้ ได้บวกหนึ่ง point นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง KeandeeProgame ด้วยนะครับผมนี่ครับ winner นะครับเราเป็นผู้ winner สวัสดีครับ